กับกล้วยกับปลา กับกล้วยกับกล้วยกับปลา เจ้ามาแต่ไสนี่ หึ เจ้ามาแต่ไส เจ้าอยู่ไสตอนนี้ เอียงน้อย หึ มื้อนี้อีน้อยมานำแล้วพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่ กับกล้วยกับกล้วยกับปลา กับกล้วยกับกล้วยกับปลา กับกล้วย โอ้ย มาพี่ มา มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งสภาพการณ์มื้อนี้
มื้อนี้มีหินกับทรายมาก่อน กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หากะมาแต่หาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ยังหัวยองหัวหยงอยู่
ได้หลายบ่
ได้พอแกง แต่ว่าสนี่มานำหลังเนาะ เฮามาก่อน ผู้ว่าย่านว่าละบ่าวมาขานะ เฮาก็เลยพามาก่อน
เออ มีหินมีทรายล่ะ ไป เข้าไปเบิ่ง ก็เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนทรงแล้วพี่น้องมื้อนี้ สงสัยเสื้อผ้าเราแห้งเด้นี่ นาด ถ้าแม่นลมมานี่มาถังนี่ลงเลยได้นี่
แม่นน่ะแล้ว
อะลี
บ่ได้มีตัวจึก มีแต่เท่าไหร่ หกเสาก็จักสิมันส่ำใด
มันบ่ได้หมันนะ คันลมมามันก็ลงนั่นแหละ
ลมมาลงเบิดพี่น้อง
เสียดายสภาพเฮือนเก่าเราเด้เนาะ เว้าถึง
หลังบ่ใหญ่เติบ แต่ว่ามันอันนั้นเนาะ เป็นอันนี้เฮือนใหม่
บ่มีเงินมามอบดอกมื้อนี้นะพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง เฮาได้
เสาเพิ่นเอาลงไปแล้ว
เฮาได้ข่าวว่า
ไม่ใช่หัวสิย่อเฮือนย่อหยัง
ได้ข่าวว่าสิย่อเสา สิยกเสามื้อนี้ งามมาเลยพี่น้อง ยังบ่ทันเคิงทันเค็งซ้ำ นี่ก๊อกน้ำที่เราใส่ นาดมาพี่ ย่างมาพี่
นี่มันก็สวย
มื้อนี้วันหยัง
มื้อนี้
วันคาน
วันพุธ
เอาวันพุธ
วันพุธได้มื้อ พี่น้อง
โอ้ย อีหยังแน่เนาะ
มื้อกลางวัน โอ้ย มาอีกเลยเนาะ เอี้ยง มาอีกแล้ว
ได้ยินข่าวว่าสิย่อ
สบายดี
ว่าสิยกเสามื้อนี้ ก็เลยแวะมาเบิ่ง
แต่มาพะยังเช้ายังบ่มาอยู่
เออ เสาหันมา
ไปสั่งแล้วนี่นะ ปูนแล้วก็สั่งมาเลยเด้นี่
มันยังก็สั่งมาเบิดแล้ว ยังแต่เสา
เฮาก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ไผมา อืม
สิมาเคิงเฮือนนะบ่
เออ ป้า อันนี้ลูกคือ อันนี้เด้ พวกพี่น้องอันนี้มาซอยกันนี่แหละ
ลูกสาวเรา
เออ มาเฮ็ดมาเคิงนะ
ผู้ที่อยู่บ้านนาคองไผ่ บ่อนเฮาเอาอันเงินไปถวายวัดอันนี้พี่น้อง วัดบ้านนาคองไผ่
น่ะก็สั่งอิฐมาแล้ว
อืม
เออ ในลาโทรไป เออ พวกเขาแก่จังเราก็มาฮอด
นัด พาทัวร์เทิง ให้น้องนัดเป็นนางเอกพี่น้องมื้อนี้
นางเอกยังบ่ได้สวยหนาพี่น้องเอ้ย
นางเอกก็สิพาขึ้นไป
แต่ว่า
ลงเอียงลงก่อนดู ลงก่อน เออ เออ ลงก่อน
นี่เล็กผู้กระทน
เออ หยัง
คนนี้จะเอา
เบิ่งหน้ากูสิเบิ่งดีๆ ก่อน
แสงแดดแห้งบ่
บ่ เบิ่ง สิพาพี่น้องกันไปเบิ่งอีกมื้อนี้ โอ้ย นอนแล้วบ่
บ่นอนแล้วเลย
นอนอยู่เทิงพี้บ่นี่
นอนอยู่เทิงนี่
โอ้ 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 บันได
ยังเห็นบ่แล้วนะ นอนอยู่ตาราง
บันไดสิพากูหักบ่วะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
หือ
สภาพ บ่เคยเห็นเคยเจอ
ก็นี่แหละ เฮาก็ ตามที่เฮาเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ไผบ่มีเงินซอยก็ซอยกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ผู้ใจบุญได้เบิ่งได้เห็นแหน่เด้อเนาะ
แม่น เอี้ยงกินบ่เลือกเลยนะ <laughs> ขึ้นมาแล้วกินรสเอี้ยง
จักมึงหิวมาใส่เอี้ยงเลย เสียหน้าเสียตากูเบิด อีผีดิบมึง พัดลมแล้วบ่นะ
พัดลมเลย มีพัดลมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเครื่องของ แบบว่าเครื่องนุ่งของเราคือสิบ่มีดอกเนาะ แม่เฒ่าใส่ชุดเดิม
อัน ฮะ
เมียเรายังใส่ชุดเดิม
แล้วย่างมาบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้เอาพอระหว่างเขาขึ้นมา
เออ อันนั้นพี่น้อง ไผบ่มีทุนทรัพย์ซอยก็ อุ๊ย ซอยกดแชร์คลิปนี้ไปให้ถึงผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้ใจบุญที่เพิ่นชอบทำบุญ มักทำบุญช่วยเหลือคนทุกข์คนยากเนาะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะ
แม่น ช่วยกดแชร์ไป
ใจบุญที่เพิ่นมักทำบุญนะพี่น้อง พอสิได้เมตตาสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ย เมตตาปราณีเพิ่นเนาะ เฮาก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ ที่แบบเมตตา
ที่ผ่านมาก็ขอบคุณหลายๆ เนาะ
แม่น
เป็นญาติของน้องนัดพี่น้อง
เป็นญาติพี่น้อง ก็เป็นแม่เฒ่าเนาะ
ประมาณหั้นแหละ เป็นคนที่แบบโทรเฮาออกมานะ มาถ่ายแหน่ละบ่าว เฮาละสงสารนะเด้
สงสารแบบมาเบิ่งเลย อยู่ผู้เดียวสั่นหยอกๆ แยกๆ อิหยังก็บ่มี เปียกเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย เฮาเห็นแล้วก็มาสามคนเนาะ แม่น้องกิ๊ก แล้วก็สนีป่า พากันไห้เบิดสามคนพี่น้อง บ่ไห้ได้แล้ว มันน่าสงสารเนาะ จักสิจังได๋ เว้าจนบ่เป็น อุ้ย กะยะเลย ดู เหยียบกันลมบ่
ตู้เย็นน่ะเราใช้ได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้ไฟน่ะ ไฟอยู่ลุ่มพุ้น ดึงไฟอยู่ลุ่ม และบัดนี้
บ่ได้
เงินที่ได้มาน่ะกะ คือว่ามีทางอิหยังเกาะ หน่วยธรรมะเด้เนาะ เออ หน่วยธรรมะหั้นแหล้ว
แม่น
ซอยเหลือเพิ่นมา
ซอยเหลือเพิ่นมาเท่าใด ล้านหนึ่งก็ 3,000 เนาะ ฮอดบ่
ซอยเหลือเพิ่นมา 1 ล้าน
1 ล้าน
5 แสนบ่
1 ล้าน 5 แสน
กีบเด้อพี่น้อง บ่แม่นบาทนะ
ประมาณ 3,000 บาทเนาะ
3,000 กว่าบาท
3,000 กว่าบาท
อุ้ย 4,000 กว่าบาทพุ้นแหละ
ฮอดบ่ 4,000 เออ ประมาณ 4,000
คิดว่า
ก็ยังดีเนาะ ช่วยสมทบให้เพิ่น
แม่น
สร้างบ้านน้อยๆ พอได้อยู่ได้เซา
นั่นแหละ ผู้ใดที่
พอได้หลบฝนว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดที่สงสารหรือว่าเมตตาอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็ติดต่อมาทางไลน์เฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย BOY ตัวพิมพ์น้อย BOY 7487 ตัวพิมพ์น้อยเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าทางเพจเฮาก็ได้ บ่าวฝั่งลาวเป็นภาษาไทย แล้วก็เฟซส่วนตัวเฮาก็บอย ชินกร ภาษาไทยเนาะ ซอยกันสมทบให้เล็กๆ น้อยๆ อันตรงนี้นะ เฮาบ่ได้บังคับเด้อพี่น้องเด้อ แบบบ่แม่นว่า เออ
แล้วแต่ผู้ใจศรัทธาเนาะ
แล้วแต่ผู้เพิ่นใจบุญ
แล้วแต่ผู้เพิ่นใจบุญใจศรัทธา
ผู้ใดอยากซอยเหลือก็
อยากซอยเหลือแบบสงสาร
ผู้ละ 5 ผู้ละ 10 ก็โอเคเด้อพี่น้อง เฮาก็เป็นได้แต่กระบอกเสียง มื้อนี้เฮาออกมาถ่าหลานมันไปหาหน่อไม้ตั้งแต่เช้าๆ
เล้าเพิ่นกับหมู
โอ้ยมึง เหยียบบ่ถืกนี่ มีสิทธิ์ขาด นั่นแหละ ถลอกบ่ได้นี่
นี่ๆ อันนี้ก็ไม้สุด
ลาวสิม้างลงแล้วนี่นะ
ตาย้านนะพี่น้อง
แต่ว่ายังบ่ทันม้างนะพี่น้อง เพราะว่าลาวยังสิอยู่ซะก่อน ตอนนี้นะลาวสิยกเสาขึ้นมา แล้วก็ลาวสิก่อ แล้วก็สิเฮ็ดหั้นแหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ถ้ามีเงิน ถ้าบ่มีเงินก็ได้อยู่ในนี้ต่อ
หน่อยหนึ่ง เออ หลังคาเล้า
อันนี้ญาติพี่น้องเพิ่นบ่
สิแม่น ญาติพี่น้องก็คือเห็นนั่นแหละเนาะ ได้แต่ซอยเหือซอยแฮง
แม่น ได้แต่ซอยเหือซอยแฮง
โตเขาเองก็ เงินใช้ก็บ่มี เขาก็เอาตัวเองบ่รอดว่าซั่นเนาะ คือกัน
มาซอยเฟิงเฮือนมื้อนี้
สบายดี สบายดี
โดย โดย น่ะ โอ้ย ลาวย่างบ่แข็งแฮงปานนั้นก็ยังไปหาเกี่ยวหญ้าบ่
ไปเกี่ยวหญ้าเด้ ไม่
มันจะแม่นเนาะ
ไปเหยียบมาแล้ว
นั่นแหละ เงินที่ได้มาลาวก็ซื้อหินซื้อทราย แล้วก็
ซื้อปูนเนาะ ซื้อ
เสาเนาะ มันสิมามื้อนี้แล้วพี่น้อง
สิมาส่งมื้อนี้
เฮาคิดว่าเขาเจ้าสิยอตอนเช้านี่ คิดว่าเสามาแล้ว มันก็ให้ข้อมูล <laughs> บ่ชัดเจน
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน เฮาว่าสิยอตอนเช้า เฮาก็บอกเจ้าเลยเด้ เฮาก็บ่แน่ใจว่าสิเช้าหรือสิสวย
นี่เด้ นี่ลาวก็มาปลุกเพิง พอได้นั่งเนาะ อันนี้เนาะ
แม่น แต่ว่าบ่อนนอนลาวก็พอสิ
ฝากแหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา หรือว่าอยู่ทางใดก็ตามแต่เนาะ ถ้าเห็นคลิปนี้นะ เฮาขอความช่วยเหลือแหน่เด้อ คนละเล็กละน้อยเนาะ อันนี้เฮาขอนี่ เฮาขอมาให้ตากับยายเด้ เฮาบ่ได้ขอมาเข้ากระเป๋าเฮาเองเด้
แม่นพี่น้องเอ้ย เพิ่น
เงินเฮาเองนะ เงินเฮาเองนะ พอได้ใช้อยู่
ที่เพิ่นใครอยากด่านักก็ซ่างดอกเนาะ
บ่ได้สนใจ
มาเข้าอันกระเป๋าเฮาอะ
ขอมาให้คนอื่น
ได้มาช่วยเหลือเพิ่น
มันก็สภาพแล้วเนาะ
ฝนตกมานี่ถึงสิแฮงหรือค่อยก็แม่นหัว
สิเอิ้นว่าเคิ่งเฮือนก็บ่แม่นดอก
บ่แม่น
จักสิว่าเนาะ นี่จักสิว่าแนวใด
บ่แม่นว่าเคิ่งเฮือน เห็นแล้วก็เนาะ
เคิ่งเกย บ้านเฮาเอิ้นเกย
เคิ่งแล้วมันเบิด และอันนี้เรามุงเวียนอยู่ซื่อๆ มันเบิด เราแต่มุงเวียนบนเสาซะก่อน
โอเคพี่น้อง มาฮอดแล้วก็อำลาพาจากไว้เพียงส่ำนี้
อย่าลืมส่องน้องนัดด้วยพี่น้อง
ขอบใจเบิดสุคนที่ซ่อยเหลือมาก่อนหน้านั้น
สบายดี
รวมทั้งหมด 23,500 บาทเนาะพี่น้อง
สบายอยู่ คันเขาปาดน่ะคือเขาไก่ เขาปาดแต่บ่อนกิ่วๆ เด้ เขาบ่ได้ปาดแต่บ่อนมันหึก